สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมช่างปุย Pk Small Fast ครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ สาธิตในการตัดเหล็ก ด้วยแก๊ส LPG นะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวตัด แก๊ส LPG นะครับผม ของอุปกรณ์ ครบชุดนะครับผม นี่ครับก็จะมีถังออกซิเจนนะครับผมแล้วก็ถังแก๊ส LPG นะครับผมครับในสาระสำคัญในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการตัด เหล็กนะครับ สำเร็จรูปใช่ไหม เหล็กสำเร็จรูปนะครับตัดขาดนะครับในเหล็กหนาขนาด1นิ้วนะครับผม ว่ามีวิธีการตัดอย่างไงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับ มือใหม่นะครับผม สำหรับใครที่กำลังศึกษาในการ อยากตัดแก๊สนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะ เป็นข้อมูลนะครับในการศึกษา ให้กับท่านได้นะครับผม กับผมเองก็ต้องออกตัวไปก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นช่างมืออาชีพนะครับผม ไม่ได้ว่าตัดเหล็กเป็นอาชีพนะครับก็พอตัดได้นะครับผมแต่ก็ อยากแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่ผมเคยตัดแก๊สมานะครับผมใช้แรงดันลมแล้วก็ ในการตัดแก๊สเนี่ย มันใช้ลมเยอะนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับ หัวตัดนี้หรือเปล่านะครับ นะครับแต่เนี้ยใช้แรงดันลมที่น้อยมากนะครับผมในการตัดนะครับ จะเป็นของยี่ห้ออะไรเอ่ยนะครับ เนี่ยครับของยี่ห้อฮาริสนะครับผม ชุดของฮาริสนะครับ ของเขา อันนี้ไม่ได้มาขายให้เขานะครับแต่ว่าจะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ กำลังจะ หามาใช้นะครับผม ในกิจการของท่านในอู่ของท่านนะครับผมก็ยี่ห้อนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกนึง สำหรับท่าน ได้นะครับผม ครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ผมใช้ตัวนี้ครับที่ผมตัดนะครับที่ผมทดสอบตัดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมใช้แรงดันแค่นะครับ 1.5 บาร์นะครับผม นะครับ อันนี้คือของออกซิเจนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ส่วนแก๊สนะครับ ผมก็ ใช้แรงดันแก๊สก็ประมาณนี้ครับ ครึ่งบาร์นะครับผมแต่จริงๆก็เปิดได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับแก๊สนะครับเพราะว่าแรงดันเขามันต่ำนะครับเนี่ยครับ แรงดันแก๊สมันแค่เท่าไหร่เอ่ย1 บาร์ 2 บาร์ มั้งนะครับ <laughs> ครับก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับครับเพราะว่าสายเนี่ยครับมันสามารถทนแรงดันได้ถึง20 บาร์นะครับผมหรือ300 PSI นะครับผม Pressure <laughs> นะครับ ส่วนแก๊สเนี่ยเราเปิดให้สุดเลยก็ได้นะครับหรือถ้า ให้ ไม่อยากให้สุดก็ประมาณนี้ก็ได้ครับพอให้มีแก๊สออกไปนะครับผมอันนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับ นะครับมีส่วน สาระสำคัญของตัวนี้นะครับผมใช้ลมที่น้อยมากนะครับ บาร์ครึ่งเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มทำการตัดดูนะครับอันนี้เหล็กหนา1นิ้วนะครับผม ครับคงไม่ต้องวัดมั้งเนาะนะครับเพราะว่าดูลักษณะนี้ก็เป็นเหล็กหนาแล้วนะครับแต่จริงเหล็กนั้นเป็นเหล็กหนานะครับ1นิ้วนะครับผม โอเค เรามาลองดูกันนะครับผม ว่าตัดแล้วจะเป็นยังไงนะครับการตัดปรับ ไฟปรับอะไรครับก็ ปรับ อย่าดูคลิปกันนะครับ <laughs> ไม่รู้อธิบายยังไงนะครับขั้นแรกเราเปิดแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็เปิดลมเข้าไปนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้แก๊สนะครับ เทคนิคการทำให้มือนิ่งนะครับก็อาจจะมีตัวช่วยนะครับถ้าในกรณีที่ต้องตัด ในส่วนที่มันสูงนะครับก็ประมาณนี้ครับ จะเป็นไกด์นะครับทำให้มือเรานิ่งนะครับก่อนตัดเหล็กทุกครั้งนะครับจะเป็นเหล็กหนาหรือเหล็กบางนะครับก็ ทำให้เหล็กนั้นร้อนก่อนนะครับหรือไล่ความชื้นนะครับ เท่าที่ประสบการณ์ที่เคยเห็นมานะครับ ถ้าเราเอาความร้อนไล่ไปเนี่ยมันจะมี ความชื้นนะครับ เป็นไอน้ำนะครับมันไล่ออกไปนะครับ แล้วก็เราวอร์มก่อนครับ วอร์มชิ้นงานก่อนให้มันร้อนนะครับในการตัดเนี่ยมันจะได้ มีความร้อนที่เสมอนะครับการตัดก็จะดีขึ้นนะครับผม ไฟก็พอดีพอดีนะครับไม่ต้องให้ฟู่ฟ้ามากนะครับ จากประสบการณ์นะครับผมถ้าตัดเหล็กนะครับอันนี้ผมใช้หัวเบอร์ 0นะครับ ใช้หัวตัดเบอร์0นะครับถ้าเป็นเหล็ก หนานะครับก็ แรงลมอัดก็ประมาณนี้หรือแรงนี้สักนิดนึงก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กบางนะครับผมก็ต้องเบาไฟให้เบากว่านี้นะครับ เบาประมาณไหนนะครับ ก็จะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับให้มันเบาลงครับ ถ้าไฟยิ่งแรงตัด เหล็กบางนะครับมันทำให้การตัดเนี่ยไม่สวยนะครับ มันทำให้เหล็กเนี่ยมันละลายรอยแผลมันแตกนะครับ รอยจะไม่สวยนะครับต้องตัดเบาๆ ลมเบาๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นเหล็กหนานะครับเราก็เพิ่ม ความแรงเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เรื่องของการใช้แรงฟงแรงไฟนะครับต้องอาศัยประสบการณ์นะครับผม บอกผ่านนี้ก็มันก็ยากอยู่นะครับผม ไม่รู้จะบอกไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองดูกันเลยนะครับ ใช้แรงดันลมนะครับ 1.5 บาร์นะครับ แล้วก็แก๊สประมาณครึ่งบาร์นะครับผม เรามาดูก่อนว่าการตัดจะเป็นยังไงนะครับ การตัดนะครับไม่ห่างจากเหล็กนะครับประมาณสัก ครึ่งเซนก็ได้นะครับให้มันห่างหน่อยนะครับอย่าให้มันติดกับเหล็กมากแบบนี้นะครับมันจะทำให้หัวทิปเนี่ยเสียหายได้นะครับ เริ่มกันเลย เนี่ยครับ รอยแผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ จะต้อง เพิ่มแก๊สอีกสักหน่อยนะครับเพิ่มความร้อนหน่อยนะครับ อันนี้อาจจะความร้อนไม่พอนะครับผม แต่ก็ตัดขาดนะครับ แรงลมขนาดแบบนี้นะครับ เรามาเพิ่มไฟเพิ่มลมแล้วนะครับ มาลองดูนะครับว่าจะเป็นไงนะครับ การตัดมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นนะครับผม มาเปรียบเทียบแผลกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ พอเราเพิ่ม ไฟเพิ่มลมเข้าไปนะครับ การตัดก็จะดูเรียบขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ตัดอีกอันนึงดูนะครับผม เพิ่มแรงลมอีกนิดนึงนะครับ ใส่เพิ่มแก๊สนิดนึงนะครับ เบาลมหน่อยนึงนะครับ ครับ เปลวแก๊สก็ประมาณนี้นะครับ จากปลายทิปนะครับ เรามาลองดูว่า ความสวยงามมันจะเป็นยังไงนะครับ พอเราเบาลมนะครับ เพิ่มแก๊สอีกหน่อยนึงนะครับ มันดูเหมือน smooth ขึ้นนะครับ ดูสิ เหมือนจะตัดง่ายขึ้นนะครับ รอยแผลนะครับ รอยแผลมันก็ ต่างๆกันนิดนึงนะครับ อันนี้ใส่เป็นกับมือไม้สั่นอาจเป็นไปได้นะครับ <laughs> เนี่ยครับ การปรับไฟนี่ก็มีผลอยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับทักษะในการตัดด้วยนะครับ ผมเพิ่มลง หน่อยนะครับ เพิ่มลมเพิ่มแก๊สนะครับโอ้ยาวมากเลยนะครับ ลองตัดในแนวเดียวทีเดียวลากยาวดูนะครับเป็นยังไง โอ้ ครับ ดูแผลสักนิด เนี่ยครับ ก็ ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> สรุปก็คือ จะเบาไฟหรือจะเร่งไฟนะครับไฟอ่อนไฟแก่นะครับ ก็ มีผลนิดเดียวนะครับหรือไม่ต่างกันเลยนะครับ สรุปก็คือขึ้นอยู่กับทักษะในการ ใช้งานนะครับผม <laughs> ครับโอเคครับผม จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรา เพิ่มอีกสักรอบนึงนะครับผม ต้องมีไกด์ด้วยนะครับ เพิ่มลม อันนี้ผมเพิ่มลมนะครับ อันนี้จะลากเร็วหน่อยนะครับผม ติด ติดขี้ครับติดขี้ เอาลมสักหน่อยนะครับเสียงดัง ขอขี้สักหน่อย โอ้ดูเหมือนว่าเพิ่มลมเพิ่มไฟเข้าไปนะครับ ขี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อาจจะติดขี้นะครับ รอยแผลเป็นยังไงนะครับ ก็ เหมือนจะมีขี้นะครับผมแต่ก็รอยแผลก็ โอเคอยู่นะครับผมไม่แตกนะครับ ครับ มาอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไฟแรงนะครับนี่ไฟเบาอีก ไฟเบาประมาณนี้นะครับผม เบาไฟลงหน่อยนึงนะครับก็ลองตัดดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ใช้แรงดันลมแค่ 1.5 บาร์นะครับผม โอเค มาดูรอยแผลสักหน่อยนะครับ ขี้เยอะไหมนะครับ เหมือนขี้เหล็กจะหายไปเยอะเลยนะครับ ครับ ถ้าเรา เบาลมนะครับผมขี้ก็จะน้อยลงด้วยนะครับผม นะครับ ครับหัวคิดก็ประมาณนี้นะครับผม ปรับไฟตามความรู้สึกนะครับ ครับ เบาลมนะครับใช้ลมที่น้อยลงนะครับ หน่อยนึงนะครับผม อย่าไปเร่งมันมากครับแบบฟูๆฟ้าๆครับมันหนึ่งก็คือเปลืองลมนะครับผม อย่างที่สองก็รอยแผลรอยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะ โอเคเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าลมค่อยไฟพอดีอะไรเงี้ย พวกขี้เหล็กอะไรเงี้ยครับมันก็ ตัด ได้สะอาดกว่านะครับไม่ค่อยมีขี้เหล็กครับเดี๋ยวเราอีกรอบนึงนะครับ นะครับ เข้าขาดเลยเห็นไหม นี่เลยขี้เหล็ก ใช่ไหม อ๋อขี้เหล็กเฉยๆนะครับ เนี่ยครับ นี่ ใช่ไปกันดี ครับแก๊สก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ มาดูรอยแผลอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับใช้ลมเบา นะครับลดปริมาณ ออกซิเจนลงนะครับ นี่ไง แผลก็อย่างนี้ครับ นะครับ รอยกัด ก็ไม่ค่อยแตกนะครับแต่นี้มือสั่นนะ แต่ดูรอยนะครับรอยที่มัน สมมุติเนี่ยนะครับมัน ไม่ค่อยกัดนะครับมันจะค่อนข้างคมนะครับ นี่คือไฟ ลดปริมาณออกซิเจนลงนะครับ นะครับพวกขี้เหล็กอะไรก็ไม่ค่อยนั่นนะครับก็ ตัดก็จะสะอาดกว่ากันนะครับผม นะครับ สรุปนะครับ การตัดที่ ลม อ่อนนะครับผม ลมอ่อน ก็จะทำให้การตัดเนี่ยมันสวยนะครับมันง่ายขึ้นนะครับสวยขึ้นนะครับ งานก็น้อยลงนะครับผม นะครับ ครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่นะครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้ช่างปุย Pk Small Fast นะครับขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ